เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเพาะอะโวคาโดกันนะคะ อุปกรณ์ก็มี 1ไม้จิ้มฟันค่ะ แล้วก็กระบอกน้ำขวดน้ำค่ะที่เรากินหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่ง หลังจากนั้นอะโวคาโดเราก็เลือกลูกที่มันแก่แก่จัดนะคะ แล้วก็ผ่าเม็ดออกมา แล้วเราก็จะได้เม็ดอะโวคาโดแบบนี้ แล้วเราก็เตรียมไม้จิ้มฟันนะคะ ที่เรามีนะคะ เสียบทั้งสี่ด้านนะคะ นี่นะคะ
ต้นบ่ทันลูก เสียบไปหลายๆ
แบบนี้นะคะ
มือวานเอาลงปลูกแล้วแปดต้น
แล้วหลังจากนั้นเราก็เทน้ำนะคะใส่
เออปอกแล้วเสียบมันค่อยเกิดดี
ที่เราเตรียมไว้
มันค่อยเกิดดี
ประมาณนี้นะคะ
เออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็แช่ทิ้งไว้ ค่ะ ประมาณ2 อาทิตย์นะคะ ก็จะเริ่มมีหนอนขึ้นมา หลังจากนั้น เราก็ค่อยย้ายมาใส่ถุงดำเพื่อเตรียมจะเพาะต่อไป ค่ะ
มีน้องขึ้นมาเหรอ?